สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาถ่ายวิดีโอ มะนาวแสนรักของเราให้ทุกคนฟังให้ทุกคนดูไม่ใช่ฟัง ทุกคนดู ดูดอก ออกเต็มต้นเลยนะคะทุกคน นี่ภูมิใจนำเสนอ อันนี้ใส่ทั้งปุ๋ยชีวภาพ ปุ๋ยมูลสัตว์ ทั้งเคมี ปั่นป่วนไปหมดจ้ะ เพื่อ นี่ เออตัวน้อยตีนิด ออกดอกขาวออกลูกเขียว ดูแลลูกดีๆนะ มาถึงขนาดที่ต้องคุยกับต้นไม้นะคะทุกคนนี่ ดูสิทุกคนนี่นี่ลูกน้อยๆเห็นไหมคะ เยอะมากนะทุกคนนี่ถ้าเขาติดหมดนะฉันไม่ต้องซื้อกินแล้วนะ คนถ่ายวันนี้ปวดหัว ทำหลายอย่าง นี่ค่ะทุกคนดูถ้าติดทุกลูกนะคะทุกคนดูดูดูเห็นนะเห็นไหมแสงจ้าเห็นไหมคะทุกคนดูสิ ดูถ้าติดทุกลูกคิดดูสิมันจะขนาดไหนนี่ดอก ดอกสวยนะทุกคนนี่เดี๋ยวดู ดอกสวยไหม สวยไหมสวยนะ ดอกมะนาวสวยนะทุกคนคิดดูสิคะถ้ามันติดทุกลูกอะทุกทุกเป็นเขาเรียกอะไรเรียกคล้ายๆลูกหัววันอะ ให้ดูสิคะพวงนี้นี่ชี้ดู โอ้โหห้าหกลูก อันนี้สามนี่อันนี้มาแล้วตุ้มๆนี่ค่ะทุกคน ดอกสวยมาก นี่อันนี้ดอกสวยมาก ทุกคน มีความสุขมาก เพราะว่า มะกรูดอะปลูกประสบความสำเร็จแล้วดกดกมากดกไม้ดกซ้ำดกซ้อนดกแล้วดกอีก นี่ดูมะนาวสิจ้าทุกคน ถ่ายสวนหลังบ้านนี่ดู กล้วยจ้ะ สิบหวี กอนี้จะดีทุกต้นเลยออกกี่รอบก็คือประมาณสิบหวีทุกเครือเลย มะนาวกล้วยประสบสำเร็จแล้ว มะพร้าว โอเคแล้วมะนาวนี่แหละวัดใจนี่คนดูดอกสิคะ ดูค่ะดูนี่ คือมีความภูมิใจอะเวลาปลูกแล้วมันออกดอกออกผลอะ ความสุขของชาวสวนก็แค่นี้แหละค่ะ เนี่ยใครได้กิน ถ้าเหลือกินก็ค่อยขาย เป็นค่าน้ำค่าไฟ ชีวิตเรามีค่าค่ะทุกคน ค่าน้ำค่าไฟ ค่าแพมเพิร์สไม่ใช่ ค่าผู้หญิงก็จะมีค่าโน่นนี่นี่ เครื่องสำอาง ขนม นี่ดูสิทุกคนอันนี้อันนี้น่าจะเป็นไม่แน่ใจค่ะทุกคนอันเนี้ย อันนี้ไม่แน่ใจนะ ไม่แน่ใจว่าจะเป็น กลิ่นเหมือนส้ม เดี๋ยวดมก่อนกินดมกินมะนาวก่อน เดี๋ยวก่อน แป๊บนึงก่อนอย่าเพิ่งนะ น่าจะเป็น อันนี้จะเป็นไม่ใช่กิ่งนะคะอันนี้กิ่งตอนพี่ชายให้มา สั่งพี่สองต้นแล้วพี่เขา เมตตาให้มาต้นเดียวบอกว่าเหลือต้นเดียวดกมากอะดอกนะคะที่ดกอะแต่ลูกยังวัดใจ อันนี้มันเป็นมะนาวเม็ดค่ะน่าจะเป็นมันถ้าไม่เม็ดก็ถ้าไม่ใช่มะนาวก็จะเป็นส้ม แต่กลิ่นมันทุกคนกลิ่นกลิ่นมัน คล้ายๆมะนาวดูที่ทุกคน นี่ต้นนี้น้องข้างบ้านให้มา นี่น้องข้างบ้านให้มาน้องข้างบ้านนะคะเขาปลูกเก่งมากนะคะทุกคนที่ดูดอกตุ้มๆเห็นไหม นี่ดอกใหญ่ น้องข้างบ้านเขาปลูกเก่งมากเขาดกมากแต่เราไม่ใช่ ฉันปลูกพันธุ์ดูไบมาตั้งนานแล้วดูไบก็คือมีแต่ใบค่ะ ไม่ใช่พันธุ์ต่างประเทศนะจ๊ะนี่ดอกเห็นไหมจ๊ะโอ้มันดกมากนี่ไงทุกคนให้ดูพุ่มใหญ่ๆตุ้มๆอันนี้ปลูกมาได้สักพักหลายปีแล้วนะคะสามปีแล้วมั้งสองสามปีแล้ว ความสุขของเราก็คือนี่แหละเนี่ยมันออกตลอดเลยนะทุกคนดูดิ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกต้นหนึ่ง นี่พาดู หลังบ้านอีกความสุขอันนี้มาจ้าให้ดูตรงนี้ก่อนไม้ละกอ อันนี้ไม่แน่ใจว่าพันธุ์อะไรไม่แน่ใจว่าฮอลแลนด์หรือเปล่า ดูสิ ตอนแรกปลูกข้างบนแล้วตอนนี้พอเราฝนตกหนักอะ น้ำฝนมันไหลดูมันไปขึ้นข้างตลิ่ง แต่ก็ยังมีลูกให้กินตอนเลาะดอกแรกๆไม่เป็นลูกเลยนะทุกคน ดอกมันเหี่ยวไปทุกคนนี่อันนี้คือมะนาว เพาะเม็ด ไม่ไม่ทำนองเพาะเม็ดอะค่ะเอาเม็ดอะไรมาโยนหลังบ้าน มันไม่คิดว่าพี่แกจะขึ้นนี่ทุกคนนี่เห็นไหมคะทุกคนนี่นี่นี่เห็นไหม เห็นอย่างแน่แน่แน่แดดมันสะท้อนเนี่ยเห็นไหม แล้วอันนี้ต้นนี้คือดอก ครั้งแรกค่ะทุกคน โอ้ยทุกคนบินเป็นลูกแล้วนี่เห็นไหมคะที่มือที่นี่ เห็นไหม เนี่ยค่ะทุกคนมันเป็นความภูมิใจนะคะ อยากให้ดูว่าชาวสวนเขาจะมีความสุขแบบเนี้ยใครไม่อยากตกงานก็ทำสวนนะจ๊ะรับรองมันจะมีอะไรให้ทำทั้งวันเลย อันนี้คือมะกรูดทุกคนจะให้ดูมะกรูดของฉัน ฉันประสบความสำเร็จมากต้นนี้มะกรูดหลังบ้าน ดกมาก ตั้งแต่ปลูกมาเริ่มออกลูกคือไม่มีปีไหนที่ไม่ดกนะคะทุกคนนี่ดกดกยันพื้น เดี๋ยวให้ดูมุมนี้ ดูสวนดูสวนกล้วย กล้วย สิบหวีแทบทั้งนั้นนะจ๊ะทุกคนให้ดูแน่เป็นไงแพ็คคู่ไปเลยจ้ะเห็นไหมเห็นชัดไหม นี่แพ็คคู่ไปเลยแข่งกันออกเนี่ยดูดิต้นพี่ต้นน้องอันนี้ต้นพี่อันนู้นต้นน้อง อันนี้ต้นพี่ เสียดายอะนกมันมาแอบกิน แก่ไล่กันโน้นอันนู้น อันนั้นกี่หวี ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบกว่าหวีทั้งนั้นนะคะทุกคนนี่ไม่อยากจะเอ่ย handmade นะจ๊ะอ่าไม่ใช่ ฝีมือล้วนๆชมตัวเองหน่อยไม่มีใครชม คนจะให้ดูกล้วย ภูมิใจนะจ๊ะเห็นไหมคะทุกคนใหญ่ไหม แต่ดูมนุษย์มุมนี้มันแสงจ้า เจิดจ้าปะหน้าฉันก็ตะวันนี่แหละ เนี่ยทุกคน ฉันปลูกกล้วยเป็นไงสิบกว่าหวีจ้าดูดูหุ่นดูหุ่น มาดแมน handsome นะจ๊ะนี้ถ่ายกันสดๆร้อนๆเลยดูเครือนู้นค่ะทุกคนอันนั้นสิบกว่า เห็นไหม แจ่มไหม นี่ทุกคน ดูหุ่นซะก่อนดูอวบไหม ใหญ่กว่าตัวคนปลูกอย่างเนี้ย แน่นปึ๊กแต่เสียดายเครือแรกอ่ะมันไม่ค่อย work มันรีบก่อนไม่ทันแก่มันลุ้นเครือนี้กันเครือที่สอง นี่ น้อยนาชื่อน้อยแต่ความอร่อยไม่น้อยนะจ๊ะ ชื่อน้อยนาแต่ลูกใหญ่อย่างนี้เลยนะคะทุกคนจริงๆพันธุ์มันจริงๆลูกใหญ่มากแต่เรามาปลูกก็เก่งไว้ล่ะจากพันธุ์ใหญ่ปลูกต้นเล็กดีเหลือเล็กกว่าเขาอีก เนี่ยดูทุกคนดกยันเกือบถึงพื้นอะค่ะมะกรูด นี่ดู แต่ละช่อแต่ละช่อให้ดูแล้วก็ติดแทบทั้งช่อนะคะ มะกรูดเป็นอะไรที่แบบขั้วเหนียวมากนะแต่แต่พอเราเริ่มแก่ เริ่มแก่เขาก็จะ ขั้วมันจะหล่นง่ายมะนาวเราว่ามะนาวขั้วเหนียวกว่านะ ตอนเด็กๆอะมะกรูดจะจะร่วงยากกว่าแต่พอเราแก่แล้วมะกรูดร่วงง่ายกว่า นะคะทุกคนพาไปดูกะเพรา เนี่ยถ้าดอกอย่างเงี้ยเราไม่มันเราไม่เด็ดทิ้งนะ เราจะเอาไปทำพันธุ์ให้มันร่วงต่อมันก็ขึ้นต่อ อันนี้แก้วมังกร ปลูกนานแล้ว ไม่ค่อยมีลูกหรอกค่ะทุกคน ไม่ได้ดูแลมันไงหน้ามันเยอะเราไม่ค่อยชอบแล้ว เดินผ่านแล้วมันปวดทิ่มปวด ทุกคนเนี่ยมันขึ้นมันเริ่มออกดอกเริ่มเป็นลูกเรามีความภูมิใจมากเลยแต่รอบแรกอะดอกน้อยนะปุ๋ยก็ใส่นะ ให้ดูให้ดู มะพร้าวอันนี้มะพร้าวปลูกกันตะลิ่งค่ะทุกคนทุกคนถ้าใครมีตะลิ่ง น้ำมันเตาะหน้าฝนหน้าอะไรเงี้ยเอามะพร้าวไปลงกับมะพร้าวหอมก็ได้ ถึงเวลาปลูกทีๆไปเลยค่ะทุกคนถึงเวลาตัดยอดขายไปขายยอดมะพร้าว เนี่ยปลูกทีๆไปเลยนี่สวนสวยของฉันเห็นไหมจ๊ะเห็นไหมจ๊ะสวยไหม ตรงไหนไม่สวยอย่าไปมองนะทุกคน อันนี้เป็นแบบมีสาระหน่อย ปกติจะออกแนวขำขัน แต่จริงจังเป็นคนจริงจังกับชีวิตมาก ชีวิตต้องคิดบวกนี่ดูสิทุกคน โอ้แบบทุกคนแบบ ดกมากอ่ะ นี่ถ้ามันออกติดทุกลูกนะทุกคน ดูสิ อันนี้อันนี้มาให้ดูรุ่นพี่ อันนี้อันนี้รุ่นพี่ไปไหนละอ้าวหายไปละลูกรุ่นพี่ผู้พี่อันนี้ผู้พี่นี่เห็นไหมน่ารักน่ารักเนี่ยชี้ดูนี่เห็นไหมผู้พี่ มีพี่กว่านี้อีกนะไปไหนละลูกกลมๆไปไหนละ อันนี้รุ่นน้องรุ่นน้องกุ๊บกิ๊บนี่รุ่นน้องกุ๊บกิ๊บอันนี้รุ่นน้อง เอ๊ะมันมีรุ่นพี่อีกลูกนึงนะนี่อันรุ่นน้องอันนี้รุ่นน้อง รุ่นพี่ไปไหนวะ เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลยลูกเบลออ๋อนี่ไงคะตู้นี้ในรุ่นที่ เนี่ยเห็นไหม มีหลายรุ่นค่ะทุกคนมะนาวถ้าดูแลดีมันจะมีให้กินเรื่อยๆแม่เราปลูกเก่งมากนะคะทุกคนที่บ้านอะ แม่เรามีมะนาวกินทั้งปีนะคะเป็นพันเม็ดนะจ๊ะ ก็คือปลูกแบบเพาะเม็ดอะ แต่อันนี้คือเป็นกิ่งตอนนะ พี่ชายกับข้างบ้านให้มา ให้ดูสิทุกคน เห็นไหมคะเห็นไหมเห็นชัดไหม บรรยากาศดีไหม ที่หายใจแรงเพราะว่า วันนี้เหนื่อยหน่อย หลายอย่าง เหนื่อยแต่ก็มีความสุขค่ะได้ทำในสิ่งที่รักหากไม่ได้ทำในสิ่งที่รัก ก็จงรักในทุกสิ่งที่ทำ นี่ดูสิถ้าติดทุกลูกคิดดูทุกคน ยิบยิบ ยิบยิบปีนี้ออกกระหน่ำมาก นี่อันนี้คือเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมต้องต่อก๊อกน้ำหลังบ้านเพราะว่า เพราะว่าอันนี้ต่อเองนะจ๊ะทุกคนเก่งไหม ชมตัวเองแล้ว อันนี้ บางอย่างอะ ใส่ใจมันก็ไม่ยากค่ะทุกคนนี่ตอนแรกมันเป็นท่อนี้มาแล้วก็แค่ตัดจากกันแล้วก็ซื้อสามทางมาใส่ แล้วก็ต่อไป ทากาว นี่แล้วก็วัดกะระยะเอา พอดี เคยอา น้องชายพ่อเราเขาเป็นช่างพอเรามาทำอะไรแล้วก็แอบดูเขาแล้วก็ช่างมาทำบ้านอะไรเงี้ย เราก็ชอบมายืนมองเขาเนาะเขาต่อก๊อกต่ออะไรเราก็ยืนมอง ใครทำอะไรเราก็ยืนมอง แล้วก็จำจำไปทำนะคะทุกคนนี่อันนี้ต้น เรียกอะไรนะอันนี้เขาเรียกอะไรนะ ต้นหนานเฉาเว่ยอะ แต่เราไม่จำไม่ได้ว่ามันช่วยเรื่องอะไรนะใครอยากได้มาเอาได้นะคะเราให้ เนี่ยมาเอาไปปลูก เพราะว่ามันงามมากแล้ว พอลามันอยู่ใกล้บ้านเกินไปงามมากแล้วมัน งูมันชอบมาอยู่ ถ้าปลูกให้ปลูกไกลๆบ้านค่ะพอดีตอนแรกต้นมันเล็กก็เลยปลูกไว้ใกล้ๆบ้านไว้เป็นยา นี่ คืออันนี้ใหญ่มากอันนี้สิบหวีอันนี้น่าจะสิบเอ็ดหวีตีนเตา ดูหุ่นสิคะทุกคนเห็นไหมตัวใหญ่กว่าเจ้าของเลย อันนี้เขื่อนนี้ตัดไปละเขื่อนนี้สิบสองหวีต้นนี้ ตัดพลาดเลยฉันยกไม่ไหวยกต้นไปทิ้งไม่ไหวค่ะทุกคนทุกคนตัดกล้วยระวังนะคะอันนี้มัน ทำให้เราเสียชีวิตได้นะคะกล้วยอ่ะเพราะว่าต้นมันหนักมากทับได้นะอุ้ยเราชอบดอกมะนาวอ่ะทุกคนสวยอ่ะดูดิ เนี่ยเห็นไหมคะสวยไหมสวยมากๆเนาะ วันนี้ถ่ายให้ดูแค่นี้นะคะทุกคนให้ดูให้ดู เห็นไหมจากพื้นสวยไหม ใส่ทุกอย่างจ้ะปุ๋ยอะไรดีที่ว่าดีว่าเด็ดใส่หมด วันนี้ให้ดูแค่นี้นะคะทุกคน นี่ สวัสดีค่ะ